ให้เสียงภาษาไทยโดย BonnieKung ช่วงเวลาเดียวกันณจักรวาลอื่น
Needless to say, I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Every time I'm leaving on you, you don't make it easy, no.
ไมส์ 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 มีเวลาคุยแป๊บหนึ่งไหม
ว้าว จี กูเกวนเธอมาได้ยังไงเนี่ย แล้วเป็นไงบ้างเหรอ
เรื่องมันยาวนะ นี่ห้องของเธอตั้งแต่สมัยเด็กเหรอ
เออใช่ แต่ว่าหอที่มหาลัยของฉันน่ะ มันดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะ
แน่นอน เยี่ยม
เฮ้ย
นี่วาดเองเหรอ
อะไม่ใช่
ดูดีนะเนี่ย
โอ้ย
ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกัน
โอเค แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่ แบบว่าฉันคิดว่า จะไม่ได้เจอเธออีกแล้ว
ไปข้างนอกกันไหม
ฉันโดนกักบริเวณนะ
เซ็งอะ
ว้าว
เป็นไอ้แมงมุมติดใยเหรอ
เออ แบบฉันหมายถึง
หืม
ยาย อ้า ฮะ ว้าวเดือ เดือ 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 ว้าว SPIDER-MAN พังงาดข้ามจักรวาลแมงมุม